ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Fishing Paradiso ตัว demo ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็นี้จะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับตกปลานะครับ เกมนี้ ผมเห็นภาพมันน่ารักดีนะ เลยลองโหลดมาเล่นดูครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ เหมือนเดิม ไปครับ กด New Game ไปเลย ก็มี cutscene ด้วยนะ อันนี้เนี่ยเราตื่นขึ้นมาที่ไหนไม่รู้ครับ ข้างหน้านี่สัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ย อย่ากลัวไปเลยเจ้าเด็กน้อย ที่นี่เนี่ยคือสวรรค์นะครับ ใช่แล้ว นายน่ะตายไปแล้วนะ อ้าว สรุปแล้วเราตายแล้วเหรอ งั้นก็เหอะ ที่นี่ไม่ใช่สวรรค์จริงๆของนายหรอกนะ ถ้าเกิดนายเนี่ยต้องการจะพบความฝันของนายจริงๆแล้วก็ตามฉันมา แล้ววันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีกนะ สรุปแล้วเราตายไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นโลกหลังความตายใช่ปะ ตื่นได้แล้ว ลืมตาขึ้น ตื่นได้แล้ว ไอเด็กขี้เซา เอาละสิ สรุปแล้วเขาก็ยังไม่ให้เราขึ้นสวรรค์หรอ หรือยังไงไม่รู้ ตอนนี้ตื่นขึ้นมาบนเกาะครับ เจ้าขี้เซาได้เวลาตื่นได้แล้วนะ ก็มี2ตัวเลือกครับ ฉันอยู่ที่ไหนหรือว่าคุณเป็นใคร เอาฉันอยู่ที่ไหนแล้วกัน ก็เป็นเกาะสักแห่งหนึ่งในสวรรค์นี่แหละ ก็คือนางฟ้าเนี่ยเขาพาเรามาที่นี่ครับ เพราะว่าเราตายไปแล้วนะ แล้วคุณเป็นใครเนี่ย ฉันน่ะเป็นนกน้อยน่ารักยังไงล่ะ เรียกฉันเบอร์ดี้ก็ได้ ก็คือเขาถูกส่งมาเพื่อดูแลเราครับ เขาเนี่ยจะมาคอยช่วยเหลือเรานะ นายน่าจะหิวนะ ฉันสามารถให้หนอนกับนายได้นะ ไม่เป็นไรดีกว่า ก็เขาเรียกเราไปตรงโน้นครับ กดอะไรเนี่ย อ๋อใช้เมาส์นะ โอเค ได้เบ็ดตกปลามาแล้วหนึ่ง เป็นเบ็ดที่เหมาะกับมือเรามากๆเลยครับ ฉันจะสอนนายตกปลา โอเคครับ ต้องให้นกมาสอนตกปลาเลย ก็คือมันเป็นโลกหลังความตายครับอันนี้ เป็นเหมือนเกาะสวรรค์นะ ก็คือต้องกดลูกศร2อันเนี่ยเหรอ แล้วก็ตรงกลางปุ่มส้มๆเนี่ย จะเป็นเหวี่ยงเบ็ดออกไปใช่ปะ ก็คอยดูที่เกจด้วยครับ มันก็คือความแรง จากนั้นก็รอให้ปลามากินเบ็ด จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าเกิดมีปลามางับ จากนั้นก็ใช้ลูกศรเนี่ยเพื่อควบคุมครับ แล้วก็ยื้อสู้กับมันใช่ปะจนกว่าจะได้ปลา อยากได้ความช่วยเหลืออะไรก็ถามฉันได้เลย โอเคครับ เราทำไงนะ คือเราจะเหวี่ยงไปฝั่งไหนดี เอาตรงกลางเนี่ยมา จัดปะ อ้าวกินแล้วปะ แล้วทำไงอ่ะ อ๋อใช้เมาส์เหรอ โอเค ได้แล้วเหรอ คือเกมนี้ใช้เมาส์อย่างเดียวเลยครับ ก็ได้เป็นเหมือนปลานิโม่ปะเนี่ย คิดว่าใช่นะ เป็นปลาขนาด6เซนครับ โอเคได้มาแล้ว1ตัว ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีเป้าหมายให้เราด้วยนะ ก็จะมี quest ขึ้นมาเขาให้เราหาปลาเนี่ยต่างกัน5ชนิดครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับเรา2คน ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้เลยนะ โอเค เราจะเหวี่ยง แรงๆ จัดปะ กินไหม เอากินแล้วครับจังหวะนี้ มาดิครับ ได้อีกแล้ว แต่ว่าเป็นพันเดิมครับ อันนี้6เซนเท่าเดิมด้วยนะ โอเค เหวี่ยงไปด้านซ้ายหน่อยแล้วกัน ต้องมาสักตัว มาเร็ว เพื่อนๆ ขอหนึ่งตัวสิ ไม่มีใครกินเลยตรงนี้ งั้นดึงเข้ามาหน่อย มาแล้ว มาแล้ว มาดิครับ มาดิครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ เป็นพันธุ์ใหม่ด้วยนะ อะไรเนี่ย ยังกับทุเรียนนะนี่ เป็นเหมือนปลาหม้อครับ ปลาหม้อทะเลคืออะไรไม่รู้นะ ไม่ใช่ปลาหมอแล้วปลาหม้อ ปลากลมๆมานะ โอเค เฮ้ย อันนี้เหวี่ยงไกลอยู่ มันลุมกินกันใหญ่เลยครับ มาดิครับ ตัวนี้ จัดไป อันนี้ตัวสีชมพูครับ ปลาอะไรเนี่ย เป็นฟิชเค้กครับ เป็นปลาเค้กอะ มันไม่น่าจะมีจริงนะพวกนี้ผมว่า โอเค มันเป็นปลาในสวรรค์นะ ที่ตัวกลมๆนี่ปลาหม้อแน่เลย เอาตัวอื่นดิ มาเร็วเพื่อน กินแล้ว กินดิครับ มาดิครับ มาดิครับ อุ้ยจะหลุดแล้ว จะหลุด โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หลุดครับ ซะอย่างนั้น ก็เขาบอกว่าเราเนี่ยดึงติดต่อกันมากเกินไปครับ สายเบ็ดก็เลยขาดเลย ก็คือห้ามให้เกรดมันเต็ม โอเค แล้วก็นิ่งๆไว้เพื่อน เอามา ตัวเมื่อกี้มันตัวใหญ่ด้วยอ่ะ อ้าว ยังไม่กินเหรอ ดันไปกดดึงเข้ามาแล้วเมื่อกี้ เอามา มาครับ ไม่โดนเลยฮะ ไปด้านซ้ายหน่อย จัดปะ ได้ยัง ต้องกินแล้ว มาเลยครับ ตัวนี้ เป็นปลานิโมอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอ่ะ เอาตัวใหม่อ่ะ เพราะว่า quest เนี่ยมันต้องการ5ชนิดครับ กินยัง ไม่กินแฮะ มาตอนนี้แหละต้องโดน ตัวไหนจะกิน มาแล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยตัวใหม่ปะ นี่ครับได้แล้วตัวใหม่ครับอันนี้ เป็นสวีทเอนโชวีครับ ปลาอะไรไม่รู้ยาว13เซนเลย quest หลักเคลียร์แล้วครับเป็นไง ก็เรียบร้อยแล้วครับ หาปลา5ชนิด ก็งานนะ ก็อิ่มเลยครับพวกเรากินไปเยอะเลย นายทำได้เยี่ยมมากเพื่อน เฮ้ยฉันมีไอเดียนะ ทำไมเราสองคนไม่มาทำงานร่วมกันล่ะ จริงๆแล้วนายเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำงานบนสวรรค์หรอกแต่ ถ้านายทำงานเนี่ยฉันว่านายจะมีความสุขมากขึ้นนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีปลามากมายเลยครับที่เกาะสวรรค์แห่งเนี้ย แล้วก็อาชีพตกปลาเนี่ยยังเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะที่นี่นายรู้ป่ะ ก็ฉันจะลองดูแล้วกัน ตอบได้เยี่ยมนี่ ก็ก่อนอื่นเลยฉันจะสอนนายใช้สกายโฟนครับสกายโฟนคืออะไรครับ นายไม่รู้จักเหรอก็สกายโฟนไงเพื่อนก็ไม่รู้อะดิ มันคล้ายๆโทรศัพท์หรือเปล่า ก็คือสมาร์ทโฟนนี่แหละใช่ไหมนี่ไงทางด้านขวาครับสกายโฟนเนี่ยมันก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนของมนุษย์นี่แหละ โอเค แต่ว่ามันทำขึ้นมาสำหรับพวกนางฟ้าเขาใช้กันครับ ก็คือมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าเป็นอุปกรณ์ที่แบบยอดเยี่ยมไปเลย อย่างเช่นนะ ในเมนูนี้เนี่ยเราก็จะสามารถอัปเกรด skill ตกปลาได้ครับ ลองซะหน่อยสิ ถ้าเกิดสงสัยอะไรเนี่ยก็ลองดูที่ปุ่ม Help นะด้านซ้ายล่างครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยผมว่าเอาเป็น เบ็ดแข็งขึ้นดีกว่านะอันนี้ เพราะว่าเราเนี่ยเจอตัวใหญ่ๆเรายื้อไม่ได้ใช่ป่ะ อ้าวแล้วให้อัพมาเดียวเหรอ คราวนี้เนี่ยก็จะตกปลาได้อย่างง่ายขึ้นไง ถ้าเกิดนายเหนื่อยเนี่ยนั่นแหละเขาถึงจะเรียกว่าชีวิตนะใน1วันครับ ก็คือเขากลัวเราเหงานะเราตายไปแล้วครับไม่มีอะไรทำประมาณนั้น โอเคมี2ตัวเลือกจะตื่นหรือว่าจะง่วง ตื่นดีกว่า มีตัวละครใหม่ด้วย ทำไมนายถึงขี้เศร้าอย่างนี้เด็กเพื่อน เป็นแมวหรือเปล่าครับ นายจำเธอไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เธอนี่แหละเป็นคนที่ให้ฉันเนี่ยมาดูแลนาย นายเคยเจอกับเธอมาก่อนที่สวรรค์นะ เธอเป็นห่วงนายมากๆเลย เธอเลยตามมาดูเนี่ย นายจำร้านอาหารนั้นไม่ได้ด้วยเหรอ เหมือนจะจำไม่ได้นะ ก็คือเราเนี่ยเคยไปที่สวรรค์มาแล้วใช่ปะแล้วก็เคยเจอคนทางด้านขวาแล้วด้วยครับ เจ้าแมวตัวเนี้ยนะ เขาเป็นคนส่งนกมาดูแลเราครับ ไม่เป็นไรหรอก ว่าตอนนี้ฉันสอนมนุษย์คนนี้ให้ตกปลาเป็นแล้ว ทำไมนายไม่ลองมาเป็นลูกค้าคนแรกของเขาล่ะ ก็ไปตก sweet anchovy มาสิ เมื่อนายทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็กดที่ Skyphone ได้เลยครับ เดี๋ยวไว้ฉันจะสอนแอปอื่นๆให้ เขาให้เราตกแองโชวีนะ เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาตัวยาวๆป่ะที่เราได้อะ มากินเร็วเพื่อนๆ ไม่โดนแฮะ เอาตรงกลางครับ นี่แน่ ได้ยัง มาดิครับ ได้ป่ะ ได้แล้วแองโชวีนี่ไง14 เซนครับ อันนี้ตัวเบลเริ่ม เอาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปลาสีฟ้าเนี่ยครับ ปลาสีดำไม่น่าใช่ กินเร็ว ไม่กินแฮะ เอาละสิ มันเริ่มยากขึ้นครับ ปลามันเริ่มไม่อยากกินเบ็ดเราแล้วตอนนี้ มา อุ้ยจะหลุดเมื่อกี้ จะหลุดแล้ว โห ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แน่ๆ สู้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โห อย่างยากตัวนี้ ทำไงอะได้แล้ว ได้แล้ว โอเค13 เซนเอง ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้อีกนะ แต่ว่ายังดุ ไม่เอาสีดำได้ป่ะ แต่ว่าอาจจะเอาไปขายได้หรอมั้ง นี่ไงมันเป็นปลาหม้อครับ ตัวกลมๆ อยากได้สีฟ้า ไม่เอาอ่ะตัวนี้ เป็นปลาเค้กครับ ตอนนี้เราจับปลามาแล้ว10 ตัวนะ อย่างแจ่มเลยไอ้หนู แต่ว่า quest ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เจ้านก ต้องการสีฟ้าครับ มาเลยครับ ได้แล้ว อ้าว หลุดซะอย่างนั้น ตัว quest เนี่ยตกยากแฮะ ไม่เอาตัวดำนะ เอาตัวน้ำเงิน ตัวฟ้าๆมาเร็วเพื่อน มาเลยครับ อย่างดุ ใกล้แล้ว มาเร็ว นิดนึง ตกยากมากครับ ปลา quest นี่ มาแล้ว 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 โอเค จัดไป14 เซนครับ ตอนนี้ขาดอีก2ตัวนะ มาเร็วเพื่อน ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว คือแบบแรงเยอะทุกตัวเลยครับ ได้ไหม หลุดแฮะ อัพ skill ก่อนได้ปะ นี้เป็นคอลเลกชันปลาที่เราตกได้ครับ ตอนนี้มี4ตัว อัพ skill ดิ เอาเป็นปลากินเหยื่อง่ายขึ้น แล้วก็ตกนี่ดีกว่า อันนี้รัวๆเลยครับ อันแรกเลย เบ็ดเราแข็งขึ้นนะ สายเบ็ด มาครับ อัพ skill มาแล้ว นี่ไง ตกง่ายขึ้นเยอะบอกเลย แต่มันก็ยังดุอยู่ดีนะ โอเค ได้แล้วครับ ขาดอีก1ตัวเท่านั้น ไม่เอาตัวนี้ เอามาก็ได้ มันขายได้นะ มาดิครับ วืดวืด ตัวสุดท้าย มา โห อัพแล้วตกง่ายขึ้นเยอะ คือแบบเบ็ดยังแข็งครับ เรียบร้อย quest สำเร็จแล้วจังหวะนี้ ก็โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Fishing Paradiso นะ ตัว demo ก็จบไว้เท่านี้นะ ก็จะเป็นเกมตกปลาที่แบบว่าผ่อนคลายนะ เป็นการตกปลาในสวรรค์ประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ฟรีเลยครับ แล้วก็ถ้าสนุกเนี่ยอย่าลืมอุดหนุนเกมแท้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย